นี่พี่น้องมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนนะครับมาพบมาพอกับช่องชาชาติทุ่งกุลาคือเก่านะครับพี่น้อง ครับวันนี้นะครับบรรยากาศ เอ่อลมหนาววีวีเนาะพี่น้องเนาะจ่าชาติทุ่งกุลาเอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นเมนูนี่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เคยกินเทื่อแรกกันนะพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บคักเลยเพิ่นว่านี่คางงัวเพิ่นว่า <laughs> ผมก็อยากหัวกันนะพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องจักสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งเนาะเป็นคางส่วนคางเนาะพี่น้อง ก็มีส้มผักนะครับมีบักแตงนะครับมีผักสะเดานะครับผักสะเดานี่พี่น้องครับสิบบาทพี่น้องเนี่ย ยางบ่ทันได้ออกอยู่ครับเนี่ย ก็มีสลัดนะครับมีผักกาดเฮียนเนาะครับเนาะแล้วก็มี ผักหอมบัว มาแซ่บๆกันพี่น้องนี่เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวเอ่อ เป็นเกี๊ยวเกี๊ยวบีเด้อพี่น้องเด้อเกี๊ยวบีผมจัดรสเด็ดมาเลยนี่แบบเผ็ดๆเลยล่ะมาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อก่อนที่แซ่บก็ฝากนะครับไปกดติดตามเพจ จ่าชาติทุ่งกุลาพาแซ่บ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติอีกช่องทางหนึ่งนะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆกันมาเนี่ย ซิมเจียวพี่น้องเอ้ย เทียแรกเลยครับนี่พี่น้องเอ้ย คางงัวเนี่ย แม่ค้าเพิ่นว่าแซ่บครับเลยพี่น้อง อืม ต้มเปื่อย คางงัว นี่พี่น้อง นี่ <laughs> ลองมันก็ดู อือหือ อืม แซ่บอีหลีเด้อ คักขนาดอยู่พี่น้องเอ้ย รสชาติแปลกๆ อืม นี่ส้มผักมานำพี่น้องเอ้ย ส้มผักบัว อืม อืม แซ่บเพื่อนพี่น้อง <laughs> มันอยู่ออกไป ทางรสชาติอ่ะพี่น้องเอ้ย รสชาติของอันเกือบเกือบปากน้ำ อืมใส่ผักกระเดาซ้ำ อืม ไก่กับขันดีครับพี่น้องเอ้ย อืม ไก่กับขันดีป่ะท่านพี่น้อง เพื่อน ทั้งบอกเฮ็ดใส่ได้ไก่เลย อืม นี่พี่น้องมา อืม คักขนาด กรุบกรุบเลย อืม อืม ผักกรอบกรอบพี่น้อง <laughs> ผักกาดหิน ปรุงเป็นตำ อืม อืม เสียงรถเกี่ยวเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย มันจะเกี่ยวเขาช่วงนั้น ช่วงนั้นมันก็กำลังตากเขานะพี่น้องฮ้อนแดดปะเนาะครับ บางหม่องเพิ่นก็ได้เอาขึ้นเล้าแล้วพี่น้องเนาะ ใครอยู่ดอกปีนี้เขาเป็นราคาอยู่พี่น้องเอ้ย ลมวีวีเลยพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว จังไรก็ลอยกระทงแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ใจขันว่าก็ยากยังยากจังน้อยนะพี่น้องยากอยู่ช่วงนี้ อืม ลูกน้องก็มาเฝ้า ที่มันอยากกันได้เอ้า ให้ลูกน้องมันพี่น้องเลยเอาพี่น้องหมุนเนาะเอา เพื่อเพียจังไรเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มนุษย์ มนุษย์โลกนำกันดอก อืม มันเฝ้าเพิ่นอยากออกคลิปนำ อืม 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 ส้มผักกับพอดีกินเลยพี่น้องเออ เอา อิ่มแล้วครับพี่น้องอีก ข้างหนึ่งเนาะครับก็สิจงไว้ เอาไปให้แม่ออกเราต้มซุปให้กินเนาะครับ ก็เพิ่นอยากกินต้มคางวัวกันเพิ่นบ่เคยกินก็เอาให้เพิ่นลองเนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งตัวเดียวกันครับตัวนี้ <laughs> ครับก็มื้อนี้เนาะครับ จ่าชาติทุ่งลามานำเสนอนะครับเป็นเมนู <coughs> ต้มเปื่อยคางงัวนะพี่น้องเนาะเป็นคางงัว ตัวหนึ่งมีอันเดียวเพื่อนพี่น้อง อ่ากับกับบรรยากาศลมหนาวเนาะพี่น้องใต้ห่มไผ่ก็เนาะพี่น้อง ก็มีผัก มีแต่ผักพื้นบ้านเนาะพี่น้องก็เป็นส้มผักเนาะครับแล้วก็มี ผักกระเดาเนาะครับตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนี่ยดอกงามๆเลยพี่น้อง แล้วก็ผักกาดหินเนาะครับตอนนี้กำลังออกหลายพี่น้องผักหนาหนาวปลูกง่ายเนาะครับพี่น้องพี่น้องปลูกผักไว้ให้กินนะครับเด้อ ซื้อตลาดอะไรก็มันมีแต่สารเคมีเนาะพี่น้องซุมื้อเนาะก็เป็นห่วงสุขภาพ อ่า สำหรับวันนี้จ่าชาติทุ่งลา กสิมาพบพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับก็ฝากนะครับกดติดตามช่องทางเพจเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งลาอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็สิจ่าชาติทุ่งลาก็สิจากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ